ทุกวันพบกับรายการของช่อง Director Silapachai
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้รายการศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟัง วันนี้ผมขอนำเอาบทความจากหนังสือพิมพ์แนวหน้าออนไลน์ คอลัมน์ คิดเขียนคุย โดยคุณรุ่งเรืองปรีชากุลมานำเสนอครับ เพื่อไทยยึดหัวหาดเพื่อแลนด์สไลด์ ผลการเลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานี เมื่อวันอาทิตย์ที่ 30 มิถุนายนที่ผ่านมานั้น เป็นตัวชี้วัดถึงพลังของพรรคเพื่อไทย และบารมีทางการเมืองของนักโทษเด็ดขาดชายทักษิณชินวัตร จากการที่นายชาญพวงเพชรเอาชนะบิ๊กแจ๊สพลตำรวจโทคำรณวิทย์ธูปกระจ่างมาได้ด้วยคะแนนสูสีโดยทิ้งห่างกันแค่ 1,820 คะแนน ทั้งนี้จากการแถลงผลการเลือกตั้งอย่างไม่เป็นทางการของกกต.เมื่อวันที่ 1 กรกฎาคมเมื่อวานนี้ นายชาญพวงเพชรนักการเมืองบ้านใหญ่จังหวัดปทุมธานีและเป็นอดีตนายกอบจ.ปทุมธานี 4 สมัย ได้ 203,032 คะแนน ส่วนพลตำรวจโทคำรณวิทย์อดีตนายกอบจ.ปทุมธานี 1 สมัยได้ 201,202 คะแนน การทวงเก้าอี้นายกอบจ.ปทุมธานีกลับคืนมาได้ของนายชาญพวงเพชรในครั้งนี้ ไม่เพียงแต่นายชาญจะล้มคู่ต่อสู้อย่างพลตำรวจโทคำรณวิทย์ธูปกระจ่างลงได้เท่านั้น ยังสะท้อนให้เห็นว่าพรรคเพื่อไทยที่เคยเป็นเจ้าของพื้นที่ดั้งเดิมตั้งแต่สมัยพรรคไทยรักไทยเข้าไปยึดพื้นที่จากพรรคชาติไทยมาได้ในปี 2544 สามารถชิงพื้นที่กลับคืนมาได้อีกครั้ง เท่ากับเป็นการปักธงยึดหัวหาดเพื่อการเลือกตั้งสสสมัยหน้าอีกด้วย เพราะในการเลือกตั้งสสครั้งล่าสุด เมื่อวันที่ 17 พฤษภาคม 2566 พรรคเพื่อไทยพ่ายแพ้พรรคก้าวไกลอย่างหมดรูป ทั้งนี้จากจำนวนสสทั้งหมด 7 คน ปรากฏว่าพรรคก้าวไกลกวาดสสไปได้ถึง 6 คน ขณะที่พรรคเพื่อไทยได้สสมาเพียงคนเดียวเท่านั้น คือนายมนัสนันท์ หลิวรัตน์ สสปทุมธานีเขต 5 ส่วนสส6 คนของพรรคก้าวไกล ที่ได้รับการเลือกตั้งแบบล็อกถล่ม จะเรียกว่าโนเนมไม่มีฐานทางการเมืองมาก่อนก็ว่าได้ ประกอบด้วย นายสรวีสุปปนิตาเขต 1 นายเจษฎาดนตรีสนอเขต 2 นางสาวชนทิชาแจ้งเร็วเขต 3 นายสกลสุนทรวานิชกิจเขต 4 นายเชตวันเตือประโคนเขต 6 และนายประสิทธิ์ปัทมพดุงศักดิ์เขต 7 อย่างไรก็ตาม ในการเลือกตั้งอบจ.ปทุมธานีครั้งนี้ ซึ่งเป็นการเลือกตั้งเพียงแค่จังหวัดเดียวทั้งประเทศ สืบเนื่องมาจากการที่บิ๊กแจ๊สพลตำรวจโทคำรณวิทย์ธูปกระจ่างชิงลาออกจากเก้าอี้นายกอบจ.ปทุมธานี เมื่อต้นเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา ก่อนจะหมดวาระในวันที่ 19 ธันวาคมปีนี้ โดยที่การลาออกของบิ๊กแจ๊สถูกมองว่าเป็นการสกัดคู่แข่ง เพื่อหวังที่จะให้คู่แข่งไม่มีโอกาสได้ตั้งตัว ขณะที่บิ๊กแจ๊สอ้างเหตุผลไว้ 3 ประการ หนึ่งในนั้นก็คือ เรื่องการแก้ปัญหาน้ำหลากในกลุ่มจังหวัดลุ่มน้ำเจ้าพระยา ตั้งแต่จังหวัดนครสวรรค์ผ่านสิงห์บุรีลงมาอ่างทอง และปทุมธานี ซึ่งบิ๊กแจ๊สชี้แจงว่า ถ้าหากอยู่ในตำแหน่งต่อไปก็ไม่สามารถทำอะไรได้ โดยเฉพาะการเบิกจ่ายเงินงบประมาณในช่วง 2 เดือนสุดท้ายก่อนหมดวาระ เนื่องจากมีกฎกติกาของการเลือกตั้งห้ามเอาไว้ หลังจากที่พลตำรวจโทคำรณวิทย์ยื่นใบลาออกจากนายกอบจ.ปทุมธานี ในวันที่ 2 พฤษภาคม 2567 และมีผลในวันรุ่งขึ้น ในเบื้องต้นมีข่าวว่าพลตำรวจโทคำรณวิทย์จะลงสมัครในนามพรรคก้าวไกล แต่สุดท้ายพรรคก้าวไกลประกาศไม่ส่งผู้ใดลงสมัคร และทางฝ่ายพลตำรวจโทคำรณวิทย์ก็ได้ประกาศตัวลงสมัครอิสระในนามกลุ่มคนรักปทุม ไม่เพียงแต่เท่านั้น การที่บิ๊กแจ๊สพลตำรวจโทคำรณวิทย์ลงสมัครอิสระ ก็ยังมีกระแสข่าวว่าเกิดปัญหาแตกหักกับนักโทษเด็ดขาดชายทักษิณเพราะบิ๊กแจ๊สไม่ยอมลงสมัครนายกอบจ.ในนามพรรคเพื่อไทย โดยที่ก่อนหน้านี้ ระหว่างนักโทษเด็ดขาดชายทักษิณกับพลตำรวจโทคำรณวิทย์ก็มีปัญหาขัดข้องหมองใจกันอยู่แล้ว อันเป็นปัญหาสั่งสมมาจากการเลือกตั้งสสในปี 2566 เนื่องจากบิ๊กแจ๊สไปสนับสนุนผู้สมัครสสของพรรคภูมิใจไทย รวมทั้งคนของตนเองลงแข่งกับผู้สมัครพรรคเพื่อไทย จึงเป็นผลให้พรรคก้าวไกลกวาดที่นั่งสสไปได้เกือบยกจังหวัด สำหรับปัญหาความขัดแย้งกับนักโทษเด็ดขาดชายทักษิณดังกล่าวนั้น พลตำรวจโทคำรณวิทย์เคยให้สัมภาษณ์กับสื่อก่อนหน้านี้ว่า ยังคงเคารพรักทักษิณเหมือนเดิม โดยกล่าวว่าผมรุ่น 30 โรงเรียนนายร้อยตำรวจ พี่ทักษิณรุ่น 26 ผมก็เป็นน้องเขาตลอดชีวิต แต่วันนี้การเมืองพี่เขาจะลงมาถล่มผมอย่างไรก็ไม่มีปัญหา พี่เขาก็มีเหตุผลของเขา แต่ผมยืนยันว่าผมเป็นน้องเขาตลอดชีวิต แล้วผมจะเคารพนับถือเขาตลอดชีวิต จากการให้สัมภาษณ์ดังกล่าวของพลตำรวจโทคำรณวิทย์เมื่อวันที่ 18 พฤษภาคมเดือนที่แล้ว ผู้สื่อข่าวยังถามด้วยว่าแบบนี้เรียกว่าปิดตำนานมีวันนี้เพราะพี่ให้หรือไม่ ซึ่งพลตำรวจโทคำรณวิทย์ได้ตอบว่าไม่ปิดแต่ไม่มีคำนี้อีกแล้ว แต่ไม่ว่าจะอย่างไรก็ตาม ผลจากการเลือกตั้งนายกอบจ.ปทุมธานีครั้งนี้ เป็นตัวชี้วัดถึงพลังของพรรคเพื่อไทยและบารมีทางการเมืองของนักโทษเด็ดขาดชายทักษิณ หลังจากที่ทักษิณรวมพลังแพทองธารชินวัตรลูกสาวในฐานะหัวหน้าพรรคเพื่อไทย ได้ทุ่มสรรพกำลังลงไปช่วยนายชาญพวงเพชรทุกรูปแบบ เพื่อต้องการคว้าชัยมาให้ได้ ในที่สุดก็ประสบความสำเร็จแม้จะชนะมาด้วยคะแนนเฉียดฉิวก็ตาม การเลือกตั้งสสสมัยหน้า เป้าหมายของพรรคเพื่อไทยคือแลนด์สไลด์และช่วงชิงพื้นที่เดิมในจังหวัดต่างๆซึ่งถูกพรรคก้าวไกลยึดไปจากการเลือกตั้งที่ผ่านมากลับคืนมาให้ได้ทั้งหมด ซึ่งการเคลื่อนไหวในทางการเมืองอย่างไม่หยุดนิ่งของนักโทษชายทักษิณในเวลานี้ ก็เพื่อเป้าหมายนั้น เพื่อให้พรรคเพื่อไทยกลับมาผงาดอีกครั้ง จะเห็นได้ว่าแม้กระทั่งการเดินสายออกต่างจังหวัดของนายเศรษฐาทวีสินจากเหนือลงใต้ไปอีสานไปภาคตะวันออกข้ามไปตะวันตก หรือบางจังหวัดไปแล้วก็ไปอีก นี่ก็เพื่อเป้าหมายในการเลือกตั้งสสสมัยหน้าทั้งสิ้น รุ่งเรืองปรีชากุล Silapachai เดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆมานำเสนอทุกวัน สวัสดีครับ Angel 789 Realty บริษัทของคนไทยที่ประกอบการธุรกิจด้านบริการซื้อขายบ้าน ธุรกิจร้านค้าและทำโลนของอสังหาริมทรัพย์ในสหรัฐอเมริกา ดำเนินงานโดยคุณเอเวลินแพมลีคนไทยชาวพะเยาซึ่งไปประสบความสำเร็จในอเมริกา ประสงค์จะให้เราบริการหรือช่วยเหลือในการจะซื้อบ้านซื้ออสังหาริมทรัพย์เราเป็นคนไทยที่ไม่ลืมแผ่นดินเกิดและยินดีจะช่วยเหลือดูแลหรือให้คำปรึกษากับทุกคนในทุกๆเรื่องที่ท่านต้องการอยากจะให้เราทำให้ในสหรัฐอเมริกา สนใจติดต่อโดยตรงที่คุณเอเวลินเพมลีตามหมายเลขโทรศัพท์อีเมลข้างบนนี้ เรายินดีดูแลทุกท่านเสมือนเป็นครอบครัวของเรา Angel 789 Realty